ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมลงสู่สนามเลือกตั้งอบต.กันนะครับในคลิปนี้มาย้ำเตือนนะครับว่าถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามอย่าได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นอันขาดนะครับเพราะอะไรลองมาดูรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ เนื่องจากว่าในการสมัครรับเลือกตั้งนะครับในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในเรื่องของการสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะครับเขาได้กำหนดคุณสมบัติของบุคคลผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยอยู่ในมาตรา สี่สิบเก้า นะครับและลักษณะต้องห้าม มาตรา ห้าสิบ ก็คือบุคคลผู้มีลักษณะต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งซึ่งเราคุยกันไปแล้วนะครับว่าคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งทั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีคุณลักษณะ อย่างไรมีคุณสมบัติอย่างไรมีลักษณะต้องห้ามอย่างไรนะครับ ที่ต้องย้ำเตือนเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าวันนี้ถ้าเราขาดคุณสมบัติไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือโดยไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะครับ ในกฎหมายเนี่ยกำหนดบทลงโทษไว้รุนแรงเลยนะครับ มากกว่าที่เราคาดคิดไว้ในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยบัญญัติเอาไว้นะครับว่าผู้ใดลงสมัครรับเลือกตั้งโดยรู้อยู่แล้วเนี่ยว่าตนเป็นผู้ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้งต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีและปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทหรือถึง สองแสน บาทและให้ศาลเนี่ยสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราขาดคุณสมบัติโดยตั้งใจหรือไม่อาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับ แต่ว่า ตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่ทราบหรอกนะครับว่าเราเนี่ยตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยเราเป็นผู้ขาดคุณสมบัติโทษเนี่ยนะครับมีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทและศาลเนี่ยก็จะต้องสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปีเลยนะครับเราจะถูกดองไว้ ยี่สิบ ปีลงสมัครรับเลือกตั้งอีกไม่ได้ถึง ยี่สิบ ปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าขาดคุณสมบัตินะครับหรือไม่มั่นใจก็จะต้องศึกษานะครับศึกษาให้ดีว่าเราเนี่ยขาดคุณสมบัติหรือไม่แล้วค่อยสมัครรับเลือกตั้งเพราะว่าโทษเนี่ยมากกว่าที่เราคาดคิดเอาไว้นะครับ